ครับ ตอนนี้ลุงพลซิ่งรถมาแล้วนะครับ โอ้อยากได้ทำไม อยากขั้นเนี่ย
ขั้นเดียวนี่
<laughs> ผมมักอ่านหลังนะ นั่งเต็มดากดิ <laughs> นี่ครับปู่ผ่องนะครับ ลุงมาแล้ว เอาลุงเข้านี่นะ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่วังเยี่ยมนะครับ โดยมีครูพละนะครับ แต่งตัวเหมือนครูพละมากเลยครับ โอ้
คุณพระครับ เอามารอรับพี่นาทีอะครับพี่
ใช่ครับ
คนภาคไทยเหรอ
อีกสามโลป่ะนะ
โอ้ใกล้ถึงแล้วตัวนี้
โอ้ ดีดังดังนี่นะ ถ่ายคลิปนะ
โอ้ยขาด นี่ยัง ซักผ้า
เอามาถ่ายก่อนให้มันได้ยักคลิปลงน้ำกันเนี่ย
โทรศัพท์แบตที่เบิด
กระตุ้นแอดแมมนะครับ ทำมาหากิน
หาแนวอันซักผ้านุ่ง เขาจะ
นี่นะครับ บรรยากาศที่บ้านปู่ผ่องนะครับ อ๋อมาแล้วพี่นาทีมาแล้ว
ใช่อะคันนี้
นี่ในทางนี้ นี่ครับแอดนาทีมาแล้วนะครับ เอาลุงจะปรับพื้นที่เหรอ วางฝานลุงจะวางฝาน ลุงจะวางฝาน นี่นะครับมาแล้วนะครับแอดทีนะครับ ใครบอกเจ้าแล้วนะครับ อ๋อถาม ข้าวข้าวปูพองกันเนาะ เอ็งไงปู สบายดี
อ่าปกติอยู่
รู้สึกว่า หุ่นดีขึ้นได้เนี่ยเนาะ
รถบ่
ทรง มันทรงมันทรงมันซื้อบ่ มึงลอยกว่าคือเอา
<laughs> รถแล้ว
รถโอ้ว่าอยู่ว่า รถรถเนาะมันเป็นเพียวๆนะ
อ่าร้อยร้อยสี่เดี๋ยวนี้ลดลงมาเก้าสิบเก้า
อืม อ๋อหลุดลอยแล้วเนาะ เหลือเก้าสิบเก้านะครับ
จะเอารถมาเห็นอย่างไรเนาะ
มันนี่ถอดหางมานะ หางปั้นนะไหม สวัสดีพี่ งบแอดนาทีนะครับมาแล้ว มาทางแดงเหมือนกัน
สวัสดีครับ
อ๋อเนี่ยครับพิธีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าทักทายปู่ผ่องนะครับ
ออกออกจากบ้านมา หกโมง
อ๋อ
มุกดาหาร
แล้วกินข้าวเหรอ
ไม่ได้แวะซื้อมากินกลัวไม่ทันกลัวตามลงไม่ทัน
อ๋อ โหลุงจวดมาก
นี่ครับสวัสดีครับผม นี่ครับนี่ไอซีนะครับ แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับย่านะครับ
เราก็บ่ฮู้ตอกนะว่ามันมันจะมาปรับอันนี้
ใช่
มันจะมาปรับ
เดินนี่ป่ะ เออเห็นแล้วเบาอยู่
นั่นแหละเอาตอกตัวเตรียมเลยมันจะปรับอันนี้ให้
อับข้างบ้านนี่ป่ะ
เมื่อแล้วตอนนี้ก็เขาก็ ไปไปหันไปวางผู้ ขูดไปพุ่นตัวนี้ก็ขูดตัวนี้ก็ได้ให้มันลดได้ก่อน
อ๋อแล้วผมลองยับรถออกด้วยนะ
เออยับไปห่มที่หน้าเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเหยียบรถนะครับลุง
แล้วพวกนั้น
ถอดหางปั่นออกแล้วจะมาปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เทพมองจอดรถนะแล้วมาเขาก็จะจอด
อืมเห็นมองจอดรถ
วันนี้มันเป็นผื่นอยู่มือนั้นเขาเฮ็ด
นี่นะครับล่าสุดนะครับที่บ้านลุงพลนะครับ ลุงไลฟ์ไหมลุง ไลฟ์ไหม นี่เป็นการถอดหางปั่นนะครับหางปั่น
เราตอด นี้เราจะไปขับรถไถกันนะครับ
เดี๋ยวพิธีพิธีจะโชว์สเต็ป
กับ นาหรือว่า ลงทุ่งนารอชมกันเอฟซีครับ เราได้ทางอุปกรณ์เพื่อนครับ
สปีดออโต้ สกลนคร เป็นสลักสลักยึดหางนะครับสลักยึดหาง บรรยากาศให้ดูนะครับเนี่ยหน้าบ้าน ปู่ผ่องยะพานะครับก็ลุงพลก็สุดดีใจนะครับวันนี้ ได้มาเจอพ่อผ่องแล้วก็แม่พานะครับในรถ คอยบอกเจ้าแล้วนะครับคอยบอกเจ้าแล้ว ของพี่นาทีนะครับนี่ปู่ผ่อง ครับย่าก็เตรียมน้ำไว้ต้อนรับนะครับทีมหนึ่งก็อยู่ที่บ้านของลุงเสือภาษานะครับ โอ้หันเอาไอ้รถตู้แล่นลงทงเลย
ฮะ
บูแห้ง
แลนลงไปบ่
ฮอดหน้าพุ่นแล้ว
โอ้
ทางแคบๆไหม
ลากมา
ทางแคบๆพาไปเสีย
บ่บ่ขูดสีเบิดบ่
<laughs> ไล่มาไอ้เห็นบ่
บ่ห่วงเลยบ่
สายบูอีหลีเงี้ยพ้นเนี่ย ขี่ไปวนไอ้เขาบ้านนั่นไหม
ฮะ
เขาบ้านหยังบ้านโน้นศิลป์บ่
โนเจริญศิลป์น่ะ
อ่าโน้นเจริญศิลป์เหรอ
ลัดลัดมาหันเลยบ่
อ่า
ลัดมาหน้า
ลัดมาหน้ามาอ้อมออกถนน
อ้อมออก
คอนกรีตเนี่ย
ออกออกสะพานนี่
หามห้วยมาเนี่ย
อ่า
โอ้แคบคักมองห้วยไหม
แคบมาแล้ว ไปพัฒนาเลย
อืม แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับรถใบบุญ
ทาง ทางมันทางเกษตรแล้วมันหุ่ม
อืมเราหญ้ามันเข้ามาถนนเนาะ
อืม
มันเหลือเลนเดียวสวนกันไม่ได้เลยนะ
สวนบ่ได้
สวนไม่ได้เลย
บ่ได้ สวนบ่ได้
ครับบรรยากาศล่าสุด
มาแบบ
ได้ไปหาปลาป่ะเนี่ย
บ่บ่ได้ไปทางไหนเฮาก็สีขาวแล้วว่านนี่
อืม
จ้ะ เขาก็เฮาก็เอาขึ้นบ้านยังเขาใหญ่บ้าน
ว่าไป
หน้าปะออนนั่น เขาหกสิบสอบ
ได้หกสิบสอบ
หกสิบสี่สอบอืม
ทุกคนบ่แม่นมัน
เฮาก็แล้ว
เอารถเกี่ยวมาบ้านมันแม่นแล้วหรือบ่ค่อยเลย
เห็นภาษาว่าเหลือเหลืออีกอยู่
จะแล้ว
เหลือก็สิแม่นของตาไฟเนาะ
เออกันหน้าเขาให้เขาก็ขอนั่น
อืม
หน้าทงห้องเฮานี่แล้วแล้ว
แต่ว่าโน่นเนี่ยเพิ่นสมาใส่ตรงมาปี
สีแล้ว
เอาแล้วหมู่บ้าน
สีแล้ว
เขาเจ้า
เจ้ามัน
ได้ข้าวเจ้าป่ะ
เป็นเขาเจ้ามะลิผู้ใด
เจ้ามัน
อืม
เออ
วันนี้ว่าผลดีบ่ผลบ่ดีมึงแล้ว
ข้าวไหม้เนาะ
มันเป็นข้าวเจ้ามะลิมันแก้วหูกอผู้ใด
ปะออนกันยังเขาก็ขอสีไร
มันเพิ่นมาขายเอาอยู่ในบ้านนะ
รถรถมาใส่ปู
โอ้รถหลาย
หลายเนาะซุมื้อนี่คนออกแข่งกันรถเกี่ยวเขา
หลายออกแข่งกันผู้ลงคนก็สองคันสามคัน
<laughs> อืมแถวบ้านเฮาเนี่ยเห็นบ่
<coughs> บ้านเฮานี่มีอยู่คันเดียวบ้านบะคันหนึ่งบ้านหินหลาย
อืม
มีทุกบ้านนะรถ